สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าใหม่นะครับผม ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเป็นแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ จะเป็นแนวทางต่างประเทศนะครับผม ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้นะครับผมว่าเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ แนวทางก็ ก็ลดนะครับผมลดนะครับเลขออก เจ็ดสองเก้า แปดหกสองนะครับเจ็ดสองเก้าแปดหกสองนะครับ เลขสามตัวกับแปดหกสอง ท้ายสองตัวกับเก้าแปดนะครับ จับคู่หลุดไปนะครับผมจับคู่หลุดไปนะครับ ก็ต้องกราบขอประทานอภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปต่อไปนี่ก็ คงจะบ่พลาดนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องเข้ามาเราจะลืมนะครับสอดเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมถ้ามักแต่ชอบนะครับ ก็สิว่าได้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับผมจากทางช่องนะครับก็ กดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นั้นนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เป็นแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่สี่นะครับ วันที่สี่เดือนสิบปีหกหกนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับ เลขในตารางนี่ก็ลดไปสองงวดนะครับผม จริงๆแล้วเลขเลขในตารางนี่บ่ค่อยหลุดนะครับ แต่หลุดมาสองงวดแล้วนะครับผม ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับมางวดนี้มาเบิ่งกันครับ สำหรับงวดนี้นะครับผม เลขในตารางก็มีเจ็ดมีหก สี่ สอง ห้า เก้า หนึ่งนะครับ เจ็ด หก สี่ สอง ห้า เก้า หนึ่งนะครับผม สำหรับ ตัวรูดนะครับตัวรูดรูดบนนะครับสี่กับห้านะครับผมไม่ฟันนะครับว่าตัวไหนนะครับสี่กับห้าคิดว่าน่าจะ เด่นที่สุดนะครับ เด่นที่สุดนะครับสำหรับสี่กับห้านะครับผม มาตัวใดตัวหนึ่งได้แน่นอนนะครับต้องมาตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ สี่กับห้านะครับผมสำหรับจับคู่นะครับคู่เน้นนะครับผมคู่เน้นนะครับ มีหกชุดเน้นนะครับมีหกชุดเน้นเน้นนะครับผม สำหรับชุดเน้นมีหกชุดเน้นๆนะครับผมก็มีสองห้า สองหก หกห้า ห้าเก้า หกสี่ หกเก้านะครับ ส่วนตัวชอบนะครับ สองห้า สองหกแล้วก็หกห้านะครับ ไว้ว่ามัก ตัวเน้นตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับผม หรือไม่ก็ถ้าไม่ชอบที่จะจับคู่ให้ทั้งหมดนี้นะครับผมก็ไปจับกันเองได้นะครับในตารางนะครับผม เรื่องในตารางไม่ค่อยจะหลุดนะครับ ส่วนชุดรองนะครับผมส่วนชุดรองนะครับพี่น้อง ชุดรองก็มี เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดสองนะครับ ส่วนชุดกัน มีมาให้สองชุดนะครับก็คือ เก้าสี่และก็สองเก้านะครับผม ส่วนสามตัวนะครับสามตัว สามตัวก็มีห้าเก้าหก ห้าเก้าเจ็ดเอ้ยห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าห้าหกนะครับสามตัว มีสามชุดนะครับผม ห้าเก้าหก ห้าหกเก้านะครับ ชุดเน้นนะครับผม แล้วก็ห้าห้าหกนะครับชุดเน้น ส่วนสี่ตัวนะครับส่วนสี่ตัวก็มีสองห้า ห้าหกนะครับ สองห้า หกเก้าแล้วก็สองห้าเจ็ดเก้านะครับ ก็มีสองชุด นะครับชุดเน้นนะครับผมก็มีสองห้าห้าหกแล้วก็สองห้าหกเก้านะครับผม อันนี้คือชุดเน้นนะครับพี่น้อง เอาละครับแนวทางก็มีประมาณนี้นะครับผมก็งวดนี้ก็ งวดนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เข้านะครับผม เรารุดไป สามงวดแล้วนะครับ สามงวดรุด ก็ต้องเข้าแล้วครับชุดนี้ก็ต้องเข้าแล้วครับจังใดก็ต้องเข้าแน่นอนนะครับผม อ่ะจังใดก็ ให้ เอฟ ซี ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดได้พี่น้อง เป็นสูตรคำนวณนะครับ เข้าได้หลุดได้นะครับผม ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไม่ชอบก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ชอบธรรมะนะครับพี่น้องก็จัดไปโหลดนะครับจัดโหลดนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็มีแนวทางมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับก็ ให้ เอฟ ซี ทุกคนใส่ ได้โชคได้หมานนะครับผม มีโชคมีลาภนำกันนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ